รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคีตศิลป์ดนตรีไทยค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับพวกเราอีกเช่นเคยมีนค่ะ
โมค่ะ และปีนี้นะคะก็เป็นปีที่สองแล้วสำหรับรายการคีตศิลป์ดนตรีไทยของเรานะคะ ที่จัดทำขึ้นเพื่อให้กับวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยได้อนุรักษ์แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะดนตรีและนาฏศิลป์ไทยของเราเนี่ยให้อยู่กับพวกเราต่อไปค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะรายการของเรานะคะก็จะมาพูดกันถึงวงปี่พาทย์ไม้แข็งในเพลงภาษาค่ะ ซึ่งเพลงภาษาที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมานะคะ ก็คือเพลงลาวดวงเดือน หรือว่าเพลงเขมรไทรโยคที่เราเคยเรียนกันไปเมื่อตอนประถมนั่นเองค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังการบรรเลงเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังเกร็ดความรู้ดีๆจากอาจารย์สิริชัยชาญฝักจำรุนกันก่อนค่ะ
พูดถึงเพลงภาษา มีหลายคนตั้งคำถามว่า ดนตรีไทย ทำไมจึงจะต้องมีคำว่า จีนบ้าง พม่าบ้าง เขมรบ้าง มอญบ้าง ลาวบ้างแบบนี้นำหน้า ถ้าเป็นแบบนี้ ก็จะขอตอบว่า คนไทย เป็นคนที่ให้เกียรติ กับสิ่งที่นำเอามาคิด ถ้าเพลงใด ได้ยินสำเนียง จากของเอ่อพม่าเขา บรรเลง และเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรบางอย่าง เรามาแต่งขึ้นใหม่ เราแต่งของเราออกมาเป็นสำเนียงของเขาบ้างเล็กน้อย ก็จะให้เกียรติว่าเป็นพม่าโน้นพม่านี้ไป แม้แต่เพลงที่เป็นเพลงไทยจริงๆ ซึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ท่านพระนิพนธ์ไว้ พระองค์ท่านยังใช้คำว่าเขมรไทรโยค ทั้งทั้งที่ถ้าสมมติว่าเรา เอ่อ ฟังแล้วก็ไม่เห็นจะเป็นเขมรตรงไหน แต่นัยยะที่ได้ อ่านดูข้อความที่ เอ่อได้ มีการ ขีดเขียนกันไว้บอกกล่าวกันไว้ก็คือว่า ทรงคิดจาก เพลงของเขมรเขานิดหนึ่งได้แนวคิดนั้นมาแล้วก็มาทำเป็น เพลงไทยขึ้น อย่างนี้เราเรียกว่า เพลงที่มีสำเนียงภาษา เช่นจะเป็นสำเนียงของ เขมรบ้างสำเนียงของลาวบ้างมอญบ้างแขกบ้างก็แล้วแต่ แต่ถ้าอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าเราบรรเลงเพลงในงานอวมงคล ด้วยเพลงของปี่พาทย์นางหงส์ เรื่องที่บรรเลงโดยเริ่มจากเพลงสามชั้นออกเพลงเร็วเพลงชิงแล้วสุดท้ายจบด้วยการ บรรเลงเพลงภาษา สั้นๆ จังหวะสนุกสนุกสักเพลงหนึ่งอย่างนี้เราเรียกกันว่า ออกภาษา ถ้าเผื่อสมมติว่าเรา บรรเลงในงานอวมงคลอีก แต่เราเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเลยโดยที่มีภาษาต่างๆที่นิยมเรียกกันว่าสิบสองภาษา เราก็จะเรียกกันว่าเพลงเหล่านี้ เป็นการออกสิบสองภาษาบ้าง คือเพลงภาษาเฉยๆอย่างเงี้ยบ้างไม่ต้องมีคำท้ายไม่ต้องมีสร้อยท้ายมา แต่นิยมมาเรียกกันก็คือว่าส่วนใหญ่ก็บอกว่า บรรเลงสิบสองภาษาที่อะไรเงี้ยนะมีทั้งการบรรเลงและการขับร้อง ซึ่ง เพลงที่จะนำเสนอในครั้งนี้ เป็นเพลง ดังกล่าวนี้คือเริ่มตั้งแต่เพลงกราวนอก แล้วก็ ร้องด้วยเพลงสร้อยกราว ซึ่งแสดงถึง ความ สนุกสนานหลายคนก็จะถามว่าอ้าวงานอวมงคลทำไมสนุกสนาน เพลงจังหวะสนุกสนุกก็จริงแต่ว่า ทำให้เจ้าภาพไม่เศร้าเกินไปนักก็บรรเลงให้เกิดความ สนุกสนานส่วนหนึ่งขึ้นแต่ก็ไม่ใช่สนุกเพื่อจะงานแบบงานทั่วๆไปแต่ก็แฝงไว้ด้วยส่วนที่เป็นงานของ อวมงคลแล้วก็ให้มีความ โศกเศร้าอยู่บ้าง ซึ่งหลายๆภาษาก็มีสำเนียงที่โศกเศร้าอยู่บ้างนะครับ ช่วงแรกขอให้ท่านได้ชมกับ เพลงกราวนอก และเพลงสร้อยกราว
พระไว้ได้เลิกให้เลิกทับ รีพลโจรจับอาวุธมั่นหอกดาบแล่นลาวเก่าทันปืนสั้นหน้าไม้อาบยา กึกก้องกองหน้าล้วนกล้าศึกห้าวฮึกทั่วทั้งสามสิบห้าไม้มุ่งสประยุทธ์ยุทธนากวัดแกว่งศาสตราคลาคลาย พวกเราเว้ยวันนี้สนุกว่าเกลียวกราวเช้าชาเฮฮาอยู่สานันยิ่งยวดกวดขันเกณฑ์กันเข้ากองทัพ แต่งตัวเสร็จสับจะไป จับมอนมัวบาปีปอนจับมอนได้มัดมา พวกเราเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนยาชาเสียงแห่เสียงฮาเริงราอยู่ขะนองเต้นรำลำพองขะนองคนานึกอาสาสู้ศึกห้านหึกอยู่เกลียวกราว
ต่อไปขอ กล่าวถึงเพลงภาษา ซึ่ง ดนตรีไทยของเราเนี่ย บรรเลงออกมาแล้ว นักดนตรี เราเข้าใจกันแล้วว่า เอ่อ เพลงภาษาที่เรานำเอามาใช้เนี่ย ไม่ใช่ของเขาแท้ๆหรอกแต่เราแต่งขึ้นเองเนี่ยแต่เราจะต้องตั้งชื่อ ถ้า จีนเขาบอกว่าเป็นจีนโน้นจีนนี้ว่าไปถ้าพม่าก็เป็นอันนั้นลาว มอญเขมร หรือไม่งั้นก็จะเป็น แขกฝรั่งอะไรก็แต่ เราก็ตั้งแต่จริงๆแล้วกลิ่นอายของ เอ่อ ความเป็นภาษาต่างๆอาจจะมีอยู่บ้างพอสมควร จากเครื่องประกอบจังหวะก็ดีจากทำนองของเพลงก็ดี แต่เราไม่ได้ลอกเลียนของเขามาทั้งเพลง เราอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เรา มีความชอบ มีความติดใจทำนองบางทำนอง เราก็มาแต่งของเราขึ้น แล้วก็ทำเป็น เพลงภาษาของเรา และส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเพลงที่ มีจังหวะ ค่อนข้าง ออกปานกลางถึงเร็ว เพราะนั้นเพลงภาษาจริงๆที่จะเป็นช้าๆน้อยมากที่จะมีมีก็มีบางอย่างคืออย่างเช่นภาษามอญนี่ก็อาจจะคงจะช้าหน่อย แต่ถ้าเป็นพม่าเมื่อไหร่ก็ต้อง ต้องสนุกสนาน ทีนี้ จะขอ กล่าวถึงตอนที่เราจะนำเสนอเนี้ย เราจะนำเสนอเพลงแรกด้วยจีนขิมเล็ก จีนขิมเล็กเนี่ยก็จะมี ทำนองที่ มีทั้งทางธรรมดาที่ได้กันมามีทั้งการปรับปรุงแล้วมาเป็นทางเปลี่ยนอีกเพราะว่ามีถึงสามท่อนด้วยกันเราก็จะ บรรเลงและขับร้องไปด้วย ก็ จะได้ยินเสียง กลองจีนนิดๆหรือกลองต๊อกแต๋วได้ยินเสียงว่าเป็นเสียงทำนี้อย่างนี้ว่าเรียกว่าจะเป็นจีน ก็ ดูดูว่าถ้าเผื่อใครเคยดูงิ้วมาบ้างอะไรบ้างก็อาจจะมีช่วงจังหวะอย่างเงี้ย จีนเขาใช้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเพลง ออกไปทาง ภาษาพม่า พม่านี่เขาแปลยังไงเราก็ไม่รู้แต่เราเราชอบเราบอกว่าทุงเล นะทุงเลแล้วก็ว่าอย่างเงี้ยแต่ความหมายของเขาจะแปลว่าอะไรเราก็จำกันมาแต่ว่า ได้รับความนิยมมาจนปัจจุบันนี้ ยังไงพอบอกพม่าทุงเลก็จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นก็ออกสนุกสนาน ที่ฟังออกจะเป็นพม่าก็คือกลองยาว ผมยืนยันว่ากลองยาว ก็มีทั้งของเรา และมีของเพื่อนบ้าน กลองยาวพม่าของเขาเนี่ย เขา ลงรักปิดทองด้วยนะครับสำหรับที่เขาใช้เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่หน้ากลองนะหน้ากลองเป็นหนังหนังเหมือนกันแต่ว่าหุ่นกลองของเขาเนี่ยเขาทำสวยงาม ผมประสบการณ์กลองยาวที่ประเทศพม่าและที่ ประเทศ ของของรัฐฮาวายในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็จากนั้นมาเนี่ยก็ เสนออีกเพลงหนึ่งตอนท้ายเรามีเวลาประมาณหนึ่งก็ใช้เพลงลาวลาวเฉียง ก็ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออย่างนี้อะไรแต่ว่าร้องแล้วก็สนุกสนานดีแล้วก็มี คำเป็นสร้อยอีกนะครับก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยลาวเขาแปลว่าอะไรหรือเปล่าแต่เราร้องของเราเราก็บอกเนี่ยสนุกสนานดีแล้วก็เอามาใช้ ใช้กันมานานแล้ว แล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงใช้กันอยู่ นะฮะถือว่าเป็นเพลงภาษาของของไทยเราอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้พอ บรรเลงไปเนี่ยจริงๆมันมีอีกหลายภาษาแต่นี่เรานำเสนอตามเวลาได้นี่ก็ได้ประมาณสักสามภาษา แล้ว สุดท้ายส่วนใหญ่เขาจะนิยมออกเพลงออกฝรั่ง ออกเป็นให้มันเป็นมาร์ชเป็นอะไรอะไรให้มันสนุกสนานแล้วก็จบด้วยเพลงแขกบรเทศ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในในการที่จะ ดำเนินการในการที่บรรเลงเพลง ภาษาหรือที่เรียกกันว่าสิบออกสิบสองภาษานะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ ท่านก็จะได้ยินที่ไหนหรือได้ชมที่ไหนน้อยมากเพราะเวลาจำกัดเวลาไปงานไม่มีเวลามาเล่นมากขนาดนี้เขาจะตัดอยู่พอสมควร แต่ในการนำเสนอครั้งนี้ก็หวังว่าคงได้ความรู้ พอสมควรครับ
โยธาหาเฮเฮ เอยบางเสสวน ขับครวนตามภาษาเอยอัดชาไซ ร้องเป็น ลำนำเอ่ยทำนองใน เอ่ย เรื่องของแบงเมื่อใช้เออ เรื่องของแบงเมื่อใช้ อุบายกล ขึ้นไปนั่งบนกำแพงเอ่ยแสงตีคิมพยักยิ้มให้ข้าศึกเอ่ยนึกชะงน ไพรีมิได้แจ้งเอ่ยแห่งอยู่บน เอ่ย ให้เลิกทับกลับพล เอ่ยให้เลิกทับกลับพลเอ่ยรีบหนีไป ทุ่งเล ทุ่งเลที่นี้จะเฮพม่าใหม่ ทุ่งเล ทุ่งเลที่นี้จะเฮพม่าใหม่ตกมาอยู่เมืองไทยมาเป็นผู้ใหญ่ตีกลองยาวตกมาอยู่เมืองไทยมาเป็นผู้ใหญ่ตีกลองยาว ตีว่องตีไวตีได้จังหวะที่นี้จะกะเป็นเพลงกล่าวตีว่องตีไวตีได้จังหวะที่นี้จะกะเป็นเพลงกล่าวเรื่องชื่อลือชาวตีกลองยาวสลัดใด เรื่องชื่อลือชาวตีกลองยาวสลัดใด ครั้นถึงเขาสะบาบที่ราบรื่นจึงหยุดยืนอยากรังข้างสิงคอนครั้นถึงเขาสะบาบที่ราบรื่นจึงหยุดยืนอยากรังข้างสิงคอนพอแลเห็นสองราพงางอนจึงแอบซ่อนซุ่มดูอยู่แต่ไกลเอ่ยจอยแม่ราสูกำพาเรียมเอ่ย จอยแม่ราสูกำพร้าเรียมเอ่ยเหตุยังยังบอกเคยจะมารองเอ่ยเป็นคำเมือง ไอ้เป๋อว่าไอ้นี่เป็นบัณฑิตลักผู้หญิงมาสนิทพิษสมัยไอ้เป๋อว่าไอ้นี่เป็นบัณฑิตลักผู้หญิงมาสนิทพิษสมัยกูจะยิงผัวเสียเอาเมียไปและยกปืนขึ้นใส่ลูกดินดำเอ่ยจอยแม่ราสูกำพาเรียมเอ่ยจอยแม่ราสูกำพาเรียมเอ่ยเหตุยังยังบอกเคยจะมารองเอ่ยเป็นคำเมือง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการบรรเลงเพลงภาษาจากวงปี่พาทย์ไม้แข็ง พอเป็นเพลงจากวงปี่พาทย์ไม้แข็งแล้วเนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึกในการฟังของเราเนี่ยก็จะดูสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ดูบางเพลงก็อาจจะดูฮึกเหิมขึ้นด้วยนะคะพี่มีน
ถูกต้องค่ะ แต่ว่านอกจากเพลงบรรเลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะยังมีสาระความรู้ดีๆนะคะ จากน้องไอในช่วงสารสิน by I in Art อีกด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสาระศิลป์กับ ไอ อิน อาร์ต ค่ะ ในช่วงนี้นะคะน้องไอก็จะนำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ในวันนี้นะคะน้องไอก็มีเรื่องเครื่องแต่งกายสำหรับใช้ในการแสดงโขนค่ะ ใช้การแต่งกายแบบยืนเครื่อง ซึ่งเป็นการแต่งกายจำลองเลียนแบบจากเครื่องทรงต้นของพระมหากษัตริย์แบบโบราณ ที่มีความสวยงามวิจิตรการตา แบ่งเป็นสามฝ่ายคือฝ่ายมนุษย์ ประกอบด้วยเทวดา พระนาง ฝ่ายยักษ์ และฝ่ายลิงค่ะ สำหรับบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่ง นอกจากนั้นตัวละครอื่นๆ จะแต่งกายตามลักษณะของตัวละครนั้นๆ เช่น ฤาษี กา ช้าง ม้า วัว ควาย สวมหัวโขนซึ่งมีการกำหนดลักษณะและสีไว้อย่างเป็นระบบและแบบแผน ใช้สำหรับกำหนดให้ใช้เฉพาะกับตัวละคร สีของเสื้อเป็นการบ่งบอกถึงสีผิวกายของตัวละครนั้นๆ พระราม กายสีเขียวมรกต พระลักษณ์ กายสีเหลืองบุษราคัม ทศกัณฐ์ กายสีเขียวมรกต หนุมาน กายสีขาวมุกดา สุครีพ กายสีแดงโกเมนค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ได้มีการประดิษฐ์เครื่องประดับสำหรับสวมใส่ศีรษะแทนผ้าโพกและกระบังหน้าขึ้น ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ได้มีการประดิษฐ์รัดเกล้ายอดขึ้น สำหรับใช้เฉพาะละครหลวงเท่านั้น จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้ทรงยกเลิกการห้ามนำรัดเกล้ายอดไปใช้สำหรับตัวละครอื่น ที่ไม่ใช่ละครหลวง และมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายของโขนเรื่อยมาค่ะ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ได้ทรงปรับปรุงเสื้อของตัวยักษ์ให้แตกต่างไปจากเดิม คือลำตัวสีหนึ่งและแขนอีกสีหนึ่ง ในว่าสีของแขนเสื้อคือสีผิวของตัวละคร สีของลำตัวคือสีของเกราะ ที่ใช้สำหรับสวมใส่ในยามออกศึกสงคราม ซึ่งมักจะเป็นสีที่ตัดกับสีแขนเสื้อ เช่น เสื้อสีเขียวเกาะสีแดงค่ะ และนี่ก็เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยที่น้องไอได้นำมาฝากในวันนี้นะคะ ในครั้งหน้าน้องไอจะนำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยในเรื่องไหน มาฝากให้เพื่อนๆได้รับชม รอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปพบกับพี่มีนและน้องโมกันค่ะ
ขอบคุณความรู้ดีๆจากไอซ์มากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการแต่งกายของตัวละครสีในเครื่องแต่งกายของตัวละครแต่ละตัวค่ะ
อย่างสีเหลือง
สีเหลือง yellow
ผิดค่ะ สีเหลืองนะคะก็ต้องเป็นพระลักษณ์นั่นเองค่ะ
สีและถ้าพระรามล่ะคะพระรามสีอะไร
พระรามก็ต้องเป็นสีเขียวอยู่แล้ว
อังมันก็ซ้ำกับกับยักษ์ยักษ์ชื่ออะไรนั้นโมลืมละ
ทศกัณฐ์
อ่าใช่ใช่ทศกัณฐ์ก็สีเขียวใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเราอยากรู้มากกว่านี้นะคะ ตอนต่อๆไปก็จะยังมีความรู้ดีๆให้เราได้ฟังกันอีกค่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันตอนต่อไปนะคะ
อย่าลืมนะคะวัยรุ่นไทยฟังเพลงไทยไม่เชยแถมเท่อีกต่างหากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลารายการคีตศิลป์ดนตรีไทยของเราได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย